สมัครบัตรเครดิต TITANIUM กสิกร บัตรเครดิตที่มีการคืนเงินทุกการใช้จ่ายกับเพื่อนๆ ใครที่อยากสมัครใบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยมาสรุปให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิต TITANIUM กสิกรไทยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครบัตรใบนี้นะ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะสรุปให้ฟังนะคะทั้งคุณสมบัตินะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะของบัตรใบนี้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากจะสมัครบัตรเครดิตจากทางกสิกรไทยนะคะก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะ โดยพอเรากดผ่านลิงก์ไปแล้วนะคะ จะเด้งเข้าสู่แอปพลิเคชันของธนาคารกสิกรไทยนะคะหรือว่า K PLUS นั่นเองนะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นลิงก์จากทางธนาคารนะคะปลอดภัยแน่นอนค่ะโดยถ้าใครนะคะอยากที่จะสมัครบัตรเครดิตกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะพลอยขอไปบอกถึงสิทธิประโยชน์นะคะของบัตรเครดิต TITANIUM กสิกรไทยกันก่อนเลยค่ะ โดยบัตรเครดิตนะคะ TITANIUM กสิกรไทยนะคะบัตรเครดิตที่คืนเงินทุกการใช้จ่ายใช้สอยค่ะเพื่อนๆ โดยคุณสมบัติของคนที่จะสมัครนะคะเพียงแค่มีเงินเดือนเริ่มต้นนะคะ 15,000 บาทเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตใบนี้กันได้แล้วนะ โดยคุณสมบัติของเขานะคะต้องบอกเลยนะคะว่ามีการคืนเงินนะคะทุกการใช้จ่ายใช้สอยค่ะเพื่อนๆ โดยเรานะคะจะได้รับเครดิตเงินคืน 1% นะคะเพื่อนๆ เมื่อเราเนี่ยมีการใช้จ่ายที่ปั๊มน้ำมันนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านอาหารที่เข้าร่วมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเราเนี่ยยังจะได้เงินคืนนะคะ 0.25% นะคะสำหรับหมวดอื่นๆกันด้วยนะ ที่สำคัญนะคะบัตรใบนี้เนี่ยเขาเนี่ยมีการผลิตจากวัสดุรีไซเคิลนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งบัตรเครดิตนะคะที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่ใช้จ่ายบ่อยๆนะคะต้องมีบัตรใบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นทั้งคุณสมบัตินะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์นะคะของบัตรเครดิต TITANIUM กสิกรค่ะสำหรับใครที่อยากสมัครแล้วนะคะก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะ จะเด้งเข้าสู่แอปพลิเคชันนะคะ K PLUS นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นหน้าในการสมัครบัตรเครดิตค่ะ เพื่อนๆนะคะที่ฟังตัว TITANIUM แล้วรู้สึกชอบเนี่ยก็สามารถกดสมัครบัตรนะคะ TITANIUM กสิกรไทยกันได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตจากทางกสิกรได้แล้วนะ บอกเลยว่าวิธีการสมัครออนไลน์นะคะง่ายมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยสามารถสมัครเองได้เลยค่ะ โดยสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะที่พลอยทิ้งเอาไว้ให้ในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าง่ายมากๆเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยใครที่อยากสมัครบัตรเครดิตกสิกรใบอื่นนะคะ สามารถไปฟังสิทธิประโยชน์ของบัตรใบอื่นนะคะในช่อง Alochar Channel กันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาคลิปดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย